สียใจแท้เด้ พี่จุนนี่เฮ็ดแนวใดแต่อีคำกองมันมีลูกแต่เฮ็ดอัคคีมันบ่มีลูก บ่แม่นเอาเข่าเครื่องนึงบ่พี่น้อง ไปยังสงสัยสงสัยล่ะครับบอกขัดใจ เจ็บใจนะพี่น้อง สงสัยว่าเฮ็ดอัคคีนี่เอาเข่าเครื่องนึงแต่เฮ็ดอีคำกองมันเอาจ้า เอ๊ะ มาหากูได้ดิ
มันเป็นเอียงเจ็บยังกระนักกระนออัตแท้
มันเจ็บมองนี่
ฮะ เจ็บปวดไปยังแม่
มองนี่
เจ็บอีสัง เจ็บอีสังว่าเป็นตาสังกะลอดดูบ่รอดแต่ป้าพี่หนาวใจ ป้าผัวจะทิ้งมาเอากับปักเตา แม่ยังแม่ยัง
อะไรมานี่
แม่ยัง
มึงเบิ่งแม่ยังอยู่ห่ะ
ใช่
มึงเล่าให้ไผ
คอยว่าจังสี ยังแม่พี่เลี้ยงยังเอ้ยปักเตาออกมาหา
บ้ามึงเอาดีๆเด้อ
อยู่ซื่อกูถึงตีนบาดเลยเฮ้ยมาเรื่องเลย
มันเจ็บอีหยัง
มึงเอามึงเบิ่งอารมณ์กูได้เด้อบักเตา
โดยทำไมยังแม่
อีเตาเอิงมานี่
หา
มาบ้าเขาเนาะ หาหัวมึงเอ้ยไปเลยพอโพ่พอได้ ตื่น
กูนี่เกิดเหือดหอนนอนนั่งบ่เป็นสุข มันเป็นทุกข์ในหัวใจมึงหูว่าบักเตา
ว่าที่หูอะไรแต่เจ้าเองเจ้ายังบ่หูฉันก็หูแล้วจังไร โอ้
เดี๋ยวนี้ให้กูปรึกษามึงแน่
ยัง
กูสิเอาจะได้กับอีคำกองดี
อาจักแล้วเสียจังไร
กูนี่เจ็บใจนับมือนับวันกูสิอยู่หัวบ้านหัวเมืองกับมันบ่ได้มึงเข้าใจบ่
เจ้ายาสิไปทัวทีบเด้อบ่ได้ลูกเจ้าอย่าไปทัวเทียบเด้อ
เดี๋ยวนี้ อักกี้คิดว่าจะอยู่เฮือน นับกันกับอีคำกองบ่ได้ บ่มีกูต้องบ่มีมัน
เสียจังไรจังแม่
อีมันต้องบ่มีกู
อ๋ออย่าไปตายสมองจะบ่มีเจ้า
นี่
ย่านเลยคนว่าย่านเลย
ยังแม่สิเฮ็ดจะได้บัดนี้
ถ้าหากว่า เดี๋ยวนี้อีคำกองมันก็ถือผ้าใบดายเดือนมาแล้ว
โดย
มึงไปหาหมามาให้กูเนี่ย
หาหมา เอามาเฮ็ดอีหยัง
เรื่องของกู
อ๋อ
ขน้อย
เอามาเก้าตัว10ตัวเอามาเท่าไรเอามาเอามาเป็นข้อมูลมึงก็เอามาตัวไหนหัวก่อนหัวบอลหัวมีหัวบอลมึงก็เอามาให้กู
ยาแม่ฟังเขาหน่อยสิว่าคันนี้แมวเลี้ยวบุก